ผม ยกบันท้ายดิ เดินหน้าไปเดินหน้าไปเอา สูงวันสูง
เอา
สูงยกสูงมา หนึ่ง อะไรสี่แล้วสร้างมาเคยสอบโดน
แหลมแหลมนะครับ
เดินหน้าไป
เอาพูดได้พี่
วันทูสาม
นี่
สอง
นี่
นั่นนั่น
<laughs> นะครับสุดยอดสุดยอด
ครับ
หนุ่มแฟนต้า
ด้าซ่าในกรงหลัก
ซ่าในกกหลักนะครับ
ไปแล้วครับท่าน
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะรอบนึงก่อนละสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปเร็ว
ครับลูก
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ้าพนมรูปงาม นี่แหละครับ
แอคสั้นน้ำแรงน้ำลง เอาลง เอาไปช่วยขาค่อย เอา action action action
นี่นะครับ
action bye bye เอามาให้ไง action bye bye ซื้อดอก ขึ้น bye bye ลูก
พามารับชมนะครับหนุ่ม ขี้ดื้อนะครับ
หนุ่มน้อย
หนุ่มซ่าในกกหลักนะครับแฟนต้านะครับผม สวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ
อะไรครับซอยครับ
พามาเยี่ยมมารับชมนะครับหลังจากที่ ห่างหายไปนานนะครับแวะเวียนขึ้นมาเล่นกับ ซุ่ม ไอปีสายันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จสับเตรียมเข้ากกหลักนะครับ หุ่นหนาหุ่นแน่นดีครับง่านี่ ผมว่านี่ง่านี่สิใหญ่ไปไหนนี่
ครับเมน ออกครั้งละ42เส้นแล้วน่าเราเลย
บ่
มาเลย ครับมาลูก ครับมา
นี่ครับหนุ่มแฟนต้าซ่าในกกหลักนะครับสวัสดี4ท่านด้วยนะครับผม
ปากกาอยู่สมัครมอสิกันละดำเจ๊โอ้ดำนี่ให้ดำ ดำเชื่อให้ละ
พามาเยี่ยมมารับชม ไอ้ซุ้ม พระครูบุญมาแสนดีนะครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะครับแต่ก็ร้อนเหลือเกินนะครับ ร้อนเหลือเกิน
มาลูกมา เดี๋ยวมือเลยละ
จะมาออยให้เราเปิดช่องเฮ็ดเราเปิดช่องแล้วครับแต่เราบ่ทันลงคลิปทั่วเทืออยู่นี่ ช่องนี้นะครับ บอกให้เราลงคลิปน้อยลงคลิปหน่อยนะครับ เราเปิดแล้วล่ะแต่เราบ่ทันได้ลงคลิป ส่วนนี้ก็ส่วนมากก็จะกินอาหารตามธรรมชาติมากกว่านะครับ จะไปหาตามป่าตาม ไอ้นี่มากกว่านะครับจะเป็น ส่วนมากอาหารธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ใบทอนหรือว่าต้นทอนเองนะครับ
กินดีน่าละ
แม่นครับ
มาแต่ก่อนสั่งกินนี่แล้วเนาะในน้ำปลา
แม่นเขาก็อยู่ในป่าเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็นั่นแหละครับเว้าหลายครั้งแล้วครับเป็นยารักษา
แม่น
ตัวเองไปในตัวนะครับ
นั่งหายทายช่องใน30,000แล้วนายละ
บ่
ครับ
อ๋อ อ๋อที่มาของหันที่บอกว่าทายทองนะ
ครับผม
อ๋อ
กำลังอ้วนกำลังจำหม่ำที่เรา
แม่นครับ แต่ง่านี่ สวยนะครับสิมีลักษณะใหญ่ไปข้างหน้ามากๆเลยนี่สำหรับเชือกนี้นะครับ มาครับผมเสียหูสวัสดีนะครับ มาเล่นกับซุ้มพระครูบุญมาแสนดีครับผม
ครับ
ตรง
นี่นั่งเอกบัดนี้
ไหน
นั่นแล้ว
อ๋อนี่ นี่นะครับอีกหนึ่งของเราอ้วนคอตั้นแล้วครับนี่ตอนนี้
โอ้อ้วนจำหม่ำแห้งเลยดิ
สำหรับ
สุภาพ
สุภาพนะครับเบิ่งหุ่น ยิ้มสวยแล้วยิ้มสวย
ยิ้มเลยนะ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มบนสูง
ยิ้มกันเร็ว
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มนี่นะครับ
สวัสดีจ้าสวยแล้วสวัสดีจ้าสวยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นี่นะครับนี่
ทักทายในแม่นะคุณ
หลายคนอยากเห็นยิ้มสวยนะครับ
สวย
อยากเล่น
อุ้มอุ้ม
อยากอุ้มอุ้มเลยเอาลองเลยลองเลย
เอาคนงาอุ้มมา
นี่
อันนี้พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
เอาเลยเอาเลย
มารี โยมารีมุน
แต่ยกคนง่ายมุนหมอ บอ FC ก็ว่าสุภาพหูจักคนบ่อย่าง
แมนอยู่
มารีก่อน
ไปลองเบิ่งลองเบิ่ง
เดี๋ยวค่อยบอก
มีควานอยู่นะครับ
มาแน่ละเอาบอกแน่แล้วกันแน่
นี่นะครับอยู่ในความดูแลนะครับอยู่ในความดูแลของ ควาน
ไม่ยุ่งไม่ละไม่ยุ่ง
เฉยเฉย
บาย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 
นะครับ
ไม่สุภาพสูง สั่งเขาสั่งเขา
แมนครับ สุภาพนะครับ ลองดูลองดู
เธอแกเด้อ เพื่อ FC ขยับมาอุ้มลง
มาเวียน มาเที่ยวเล่นได้นะครับ
สูงบายบาย
นี่เลยนะครับ สุภาพสุภาพนะครับ สาวสวยนะครับ ยิ้มหวานนะครับยิ้มยิ้มไอยิ้มหวานนะครับไปพี่น้อง ตอนนี้ก็รอลุ้นนะครับ แต่ไปทับมาแล้วนะครับบ่รู้ว่าจะติดบ่ติด
3 เดือนกว่าแล้ว
ครับต้องรอลุ้นนะครับ ว่า จะติดไม่ติดนะครับเนาะ
เดี๋ยวมารีเอามาอีกอันนึง
พนักงานกับพนักงาน อันนั้น
พนักงาน
เนี่ย เออเนี่ยอ่ะตัวแฟนตาซีละ โอ้แต่กันนะเลยแต่นะตรงไหนเลยละเอาไปเลยอยู่ตรงคนได้ละ
นี่แพนต้าก็อยู่นี่นะครับแพนต้า
เอาเลยละเอาเลยเอาเลยละ
เอา
เอาเลยเอาเลย
ซ่าในกกหลักนะครับเนี่ย เมืองส่งนี่ซ่าในกกหลักนะครับ
มากล้าซ่าแล้วมึง
แมนนะครับ นี่ ใหญ่ งาสิออกใหญ่ เบิ่งลักษณะนะครับ พามาเยี่ยมมารับชมนะครับนู่นก็อีกหนึ่งเชือกนะครับ ทับทีมนะครับ ที่ไป ทับเมื่อกี้นะครับ เห็นว่าได้หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อพี่น้องเพราะว่าช้างเขา ไม่ค่อยยอมเท่าไหร่นะครับสำหรับทับทีมนะครับ ตัวนู้นก็นะครับ ส้มโอชัยโยโฮฮิวนะครับคุณ นะครับ กับใบหูอลังการงานสร้างนะครับ ทับทิมสยาไอ้ส้มโอนะครับ นี่ทับทิมนะครับทับทิม นี่นะครับ ส่วนมากซุ้มนี่ก็จะให้อาหารประมาณนี้นะครับ กินของป่านะครับ ทับทิมนี่นิสัยดีครับ ใครก็เข้าได้นะครับสำหรับทับทิม ไปเลย แบกไปแบกไปเลย แบกไปเลย เออช่วยกันช่วยกัน ไปกับเขาได้ครับทับทิม เรียบร้อย มาดูหนุ่มซ่าของเราซ่าในกกหลักของเรานะครับเนี่ย หนุ่มแฟนต้าซ่าในกกหลักโอ้ ทาแป้งแล้วครับทาแป้งแล้วตอนนี้ ฝุ่นแล้วครับ ทาแป้งแล้ว ถูกฝุ่นไม่ค่อยได้นะผม ตอนกลางวันก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนกลางคืนก็จะออกมานี่นะครับ เพราะว่าต้องฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับ เพราะว่าถ้าผูกไว้แต่หมองเดียวก็สิเป็นแบบ เชื้อโรคนะครับ ก็เลยต้องมีการทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้ กำจัดเชื้อโรคไปในตัวนะครับ แต่ถ้าฝนตกฟ้าร้องนี่ หรือว่าพายุจะเข้านี่สุภาพนี่ยังรู้ได้นะครับ มือนี่จะโบกหาเลยนะครับ โบกหาลมหาอย่างนะครับเมื่อพี่น้อง นี่ก็ ทาแป้งไม่หยุดนะครับ นี่ก็ทาแป้งไม่หยุด นี่แหละครับ ส่วนมากกินดินแล้วก็ จะเป็นอาการของถ่ายท้องนะครับ สำหรับ หลายๆเชือกที่ถ่ายท้องนะครับ หุ่นดีครับ หุ่นเริ่มรอขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ ไอ้ แฟนต้านะครับพ่อพี่น้องยิ่งเข้ามาใกล้ยิ่ง รอครับแน่นหนาตึบเลยนะครับ แต่เรื่องสาในกกหลักนี่ไม่ต้องห่วงนะครับนะสายตาเบิ่ง เบิ่งนะครับนะ โยกหัวใส่ สาในกกหลักนะครับ แฟนต้า เบิ่งทั่ว โยกหัวใส่งึกงักงึกงักเลย หนุ่มเนาะ ยังหนุ่มอยู่เนาะ อย่าโยน เศษไม้ก็พอแล้ว อย่าโยนเศษไม้ก็พอแล้ว เบิ่งครับ หุ่นดีนะครับหนา
ไปก่อน
นี่ช่วยกันช่วยกัน
ฝึกไว้ฝึกไว้
ฝึกไว้นะครับ
เอามันเข้ากันเล็กน้อยดี
เอ้า นู่นก็อารมณ์ฉุนเฉียวแล้วนู่น ถ้าแป้งมาพ่อต้องปัดอีกแล้ว เอาแต่ละตัว
อาการเนี่ยบ่สนใจแล้วนะ
บ่
อย่างเดียวเรา
กิน
หมดแล้วนะ
แป๊บเดียว <laughs> ถ้ามี เป็นต้นนี่ก็บ่ย่างแท้ล่ะ
บ่ย่างล่ะบ่ย่าง
นะครับ แต่ละเชือก ก็คือแหละครับเขา วิถีชีวิตของเขาอยู่ในป่ามาแต่ก่อนนะครับ เขาก็มักอาหารแบบนี้แหละครับ หนุ่มแฟนต้า ก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ บ่ได้มานานแล้วนะครับ พยายามมาเล่นมา ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่บ่เคยเห็นใน สุภาพนะครับ ห่างหายจากการยิ้มสวยก็ได้เห็นแล้วนะครับ แต่เต้นแม่มดนี่สงสัยจะงดนะครับ ไม่ได้นะครับเพราะว่า ไปทับมาใหม่นะครับก็เลย แต่เต้นเดี๋ยวจะมีลุมีหยังนะครับแต่ก็บ่รู้หรอกครับว่าจะติดหรือบ่ติดนะครับต้องรอรับชมกันอันนี้ก็ ไม่สามารถยังรู้ได้นะครับเนาะ นี่แหละครับพามาเก็บบรรยากาศฝากเพื่อนพี่น้องกันนะครับ นี่เห็นไก่นี่จะเป็นหยังบ่ครับเดี๋ยวเราเบิ่งนะ ไก่เข้ามาแล้ว ไก่เข้ามาแล้วจะมีหายให้ไก่บ่ ไม่สนนะครับหนุ่มแฟนต้าไม่สน แต่เป็นทับทิมนะครับเตะไก่มาแล้วนะครับ นู่นครับ เล่นดินบ่หาอยู่นะครับเล่นทาแป้งแล้ว นู่น คุกแป้งแล้ว โอ้แฟนตาบ่สนเลยไก่นี่
บ่ล่ะ
อ๋อ
คิดอย่างเดียว
ไม่สนเลยไก่เข้าไปหาก็ไม่สน นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชมนะครับ อีกหนึ่งซุ้ม ด้านหลังก็เหมือนน่าจะขอแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มจะมีหิว เหลืออยู่นะครับเดี๋ยวโยนให้เขาก่อน เอา เก็บเอาเลยพ่อหนุ่ม ถึงอยู่แล้วยังไงก็ถึงนะครับ มือเขายาวอยู่แล้ว มารับชมหนุ่มซ่าในกกหลักกัน เต็มๆเห็นบ่ยังไงก็ถึงครับเนี่ย โอเคครับผมทริปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเพื่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเยี่ยมมารับชม นะครับ หลังจากที่ห่างหายมานาน บ่ได้มาถ่ายคลิปนะครับก็ไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันไปนะครับเดี๋ยวทริปหน้าสิพาไปทางใดต้องรอรับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไป เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม เรียบ